สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ช่อง SunnyDay เองจ้ากันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ย เอ่อผมจะมีทริคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกม เจ็ดบาปนั่นเองนะครับก็เป็นทริคเกี่ยวกับการหาหินเสริมพลังนั่นเองครับแล้วก็หินปลุกพลังเนาะ ก็ตัวหินเสริมพลังหน้าตาก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับนี่อันนี้นะครับหินเสริมพลังนะครับแล้วก็หินปลุกพลังนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย ทางเซิร์ฟเอเชียได้มีประกาศ เรื่องของ Final Boss นะครับที่เป็น Boss King นั่นเองนะครับก็หลายๆคนน่าจะ ต้องการหินปลุกพลังแล้วก็หินเสริมพลังเนี่ยไปตีบวกอุปกรณ์เพิ่มค่า ซี พี หรือค่าพลังลบของเราเนี่ยให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะลงด่าน Final Boss King ได้นั่นเองนะครับก็และยิ่งช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมหรืออีเวนต์ของการย่อยอุปกรณ์อยู่ด้วยนะครับก็คือเพิ่มอัตรานะครับในการแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์นะครับเป็นสำเร็จครั้งใหญ่แล้วก็สำเร็จครั้งสูงสุดนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถหาหินเสริมพลังแล้วก็หินปลุกพลังได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ทริคของผมนะครับที่ใช้มาหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะก็ ฟังกันต่อไปแล้วกันนะครับ <laughs> ก็โอเคฮะทริคที่ผมใช้ก็คือนะฮะก็คือการตีบวกอุปกรณ์ก่อนที่จะไปใช้ย่อยนั่นเองนะครับก็นะฮะการตีบวกอุปกรณ์เนี่ยจะทำให้เอ่อ ชิ้นส่วนเสริมพลังแล้วก็ชิ้นส่วนปลุกพลังเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงตอนนี้นะเป็นทริคที่หลายๆคนแล้วก็พวก top top เซิร์ฟเวอร์ใช้กันในการหาหินเสริมพลังนะครับผม ก็ แนะนำว่าให้ตีบวกอุปกรณ์เนี่ยเป็นบวกสองบวกสามแล้วก็บวกห้านะครับในการเอาไปย่อยนะบวกสองเนี่ยใช้เพื่อใช้เฉพาะในการหาหินเสริมพลังนะครับแต่ใครที่ต้องการใครที่มีหินเสริมพลังเยอะๆแล้วก็ต้องการหินปลุกพลังเยอะๆด้วยเนี่ยแนะนำให้เป็นบวกสามขึ้นไปนะครับถึงบวกห้านะฮะของผมก็ต้องการหินเสริมพลังนะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้บวกสองไปนะครับ ซึ่งการตีบวกบวกแค่สองเนี่ยมันใช้หินเสริมพลังเนี่ยแค่สี่ แค่สี่เม็ดนะครับแล้วก็บวกให้ขึ้นสองเนี่ยใช้แค่แปดเม็ดเท่านั้นนะครับอ่าเราก็ตีบวกไปเลยทุกคนเราตีบวกปุ๊บเราใช้หิน หินไปแปดเม็ดใช่ไหม พอเราไปย่อยปุ๊บเราก็จะได้คืนมาเป็นแปดเม็ดนะครับเราจะไม่สูญเสียนะฮะแต่ถ้าใครที่บวก เอ่อบวกขึ้นห้าเนี่ยมันจะได้แค่สิบเม็ดนะประมาณสิบถึงเก้า สิบถึงเก้าเม็ดเนี่ยคืนนะครับซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มนะถ้าบวกห้านะครับก็แนะนำให้บวกเป็นประมาณสองไม่ก็สามนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้ประหยัดหินเสริมพลังด้วยนะครับเราจะไม่สูญเสียหินเสริมพลังนั่นเองครับก็อันนี้ผมก็ทำการตีบวกไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวเราเอาไปย่อยให้ดูแล้วกันว่าเราได้หินเสริมพลังกันเท่าไหร่นะ เออแล้วก็เดี๋ยวลอง เอ เอส อาร์ ด้วยแล้วกันเนาะ เอ เอส อาร์ มีอยู่ประมาณสามอันนะที่ผมไม่ใช้ นะได้แหวนอีกประมาณอีก สองสาม อันนะครับแต่นี้น่าจะไม่ใช้นะเราก็ตีบวกไปเลยนะทุกคน ก็เวลาตีบวกก็ ต้องใช้ตังค์นะครับ ในการอัปเกรดนะครับมันก็ หลายๆคนก็น่าจะต้องเก็บตังค์ไว้พอสมควรนะในการเอาไปอัปเกรดนะฮะ นี่อ่ะ ก็เอาตังค์มาอัปเกรดไปครับ ก็ผมจะเอาแค่บวกแค่สองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวบวกสามให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่าถ้าบวกสามนี่มันกินไปเท่าไหร่สำหรับ เอส เอส ไอ เนี่ยกินห้าเม็ดนะครับ ถ้าเราบวกไปสามเนี่ยมันก็จะกินไปสิบห้าเม็ดนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับการตีบวกเนาะ แต่การที่เราตีบวกเยอะๆเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ของปลุกพลังเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ จะดีนะครับผม คือหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการหินเสริมพลังมากขนาดนั้นเนาะ เขาต้องการเป็นหินปลุกพลังมากกว่านะครับ เราก็ ต้องการเราก็เลยบวกอุปกรณ์ให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะบวกได้นะครับ ก็คือบวกห้านั่นเองนะ อ่ะตอนนี้เรามีอีเวนต์เนาะเดี๋ยวผมย่อยให้ดูแล้วกันนะ คือความแตกต่างของบวกสองกับบวกห้าเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ก็ถ้าเราบวกแค่สองเนี่ย เห็นไหมเราใช้เมื่อกี้ห้าเม็ดใช่ไหมห้าเม็ดบวกสองครั้งก็คือใช้สิบเม็ดปุ๊บเราก็จะเท่าทุนนะครับ เราก็คือเราไม่สูญเสีย หินเสริมพลังเลยนะ แต่ถ้าเป็นบวกสามเนี่ยเราใช้ไปสิบห้าเม็ดเห็นไหมเรามันได้คืนแค่สิบเม็ดเองนะครับผม เอ่อในนี้ผมไม่มีบวกห้าให้ทุกคนดูอะทุกคน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาบวกห้ามาให้ดูอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอัปเกรดแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนผมก็ได้ทำการตีบวกมาแล้ว ผมก็ได้ไปตีบวกสี่มาด้วย บวกห้ามาด้วยนะเกณฑ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดกันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ถ้าเราบวกสองใช่ไหม อ่า บวกสองเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเราใช้หินปลุกเอ่อเสริมพลังเนี่ยห้าเม็ดใช่ไหมฮะ เราบวกไปสองก็คือใช้สิบเม็ด แล้วทีนี้เราเอามาย่อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้หินคืนสิบเม็ดนะคือเท่าทุนนั่นเองนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเสียหินเสริมพลังเท่าไหร่นะสำหรับสาย เอ่อที่หินเสริมพลังมีน้อยๆเนาะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบวกสามเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยคุ้มแล้วเพราะเราถ้าบวกสามปุ๊บเนี่ย เอาเอาบวกสามมาปุ๊บใช้สิบห้าก้อนนะครับหินเสริมพลังมันก็จะได้คืนแค่สิบก้อนเองนะครับ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะฮะ ก็ถ้าสำหรับใครที่ต้องการหินปลุกพลังมากกว่านะถ้าใครที่ต้องการเอ่อ ต้องการหินปลุกพลังนะครับเนี่ยไอ้ที่เป็นหินก้อนไฟฟ้าเนี่ยก็แนะนำให้ตีบวกเป็นบวกห้าไปเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการเอ่อเท่าทุนหรือไม่ต้องการหินเอ่อได้ต้องการได้หินเสริมพลังมากขึ้นเนี่ยก็ใช้แค่สิบก็พอเนาะใช้แค่ตีบวกแค่สองก็พอนะครับในการตีบวกนั่นเองนะก็เนี่ยยิ่งบวกห้านะมันยิ่งไม่คุ้มเลยนะครับนี่อันนี้บวกสี่เห็นไหมบวกสี่เนี่ยใช้ยี่สิบก้อนนะครับได้คืนมาแค่สิบก้อนเองนะครับไม่คือไม่คุ้มเลยทีเดียวนะแล้วยิ่งบวกห้าครับอันนี้คือบวกห้า บวกห้าเนี่ยเราไม่ได้เอ่อใช้ยี่สิบห้าก้อนก็แทบจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับในการเอาเอาเอามาใช้นั่นเองนะแต่เอ่อมันจะมีอยู่สองกรณีครับคือใครที่ต้องการหินเอ่อเสริมปลุกพลังเนี่ยไอ้ปลุกพลังพวกนี้นะครับก็ต้องใช้ประมาณบวกห้าเนี่ยจะคุ้มที่สุดนะเพราะมันจะได้พวกหินปลุกพลังที่เป็นแบบพวกระดับเนี่ย ระดับห้าดาวเนี่ยออก drop ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองย่อยกันให้ดูแล้วกันเนาะเอาเป็นแค่บวกสองก่อนแล้วกันนะครับบวกสองย่อยเนาะ หาแรกครับปึ๊บ ก็คือช่วงนี้นะมันเป็นอีเวนต์ด้วยนะครับ มันก็มีโอกาสที่ได้เยอะขึ้นเห็นไหมเนี่ยครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราบวกสิบก้อนนะครับ เราก็ได้คืนมาอีกสิบก้อนนะครับ ก็คือเราได้เพิ่มนั่นเอง บวกแค่สองเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ได้หินปลุกพลังด้วย เออ บอกเลยว่าบวกบวกแค่สองเนี่ยเสียตังก็น้อยนะครับ เสียหินไม่เสียหินด้วยนะครับ ไม่เสียหินเสริมพลังเลย ก็เป็นค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นบวกสามมาบวกสามนะ บวกสามอันนี้นะครับอ่ะอันนี้บวกสามนะครับ ใช้สิบห้าก้อนนะครับ อ่าอันนี้ครั้งใหญ่เหมือนกันเห็นไหมนี่คือบวกสามกับบวกสองนะครับ เราแทบจะไม่คุ้มเลยนะฮะ คือมันได้อัตราเท่ากันเลย เมื่อกี้เนี่ยคือได้ครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเป็นบวกสี่ล่ะ เรามาดูกันนะครับ บวกสี่ อันนี้คือไม่ติดครับทุกคน <laughs> ไม่ติด ไม่ติดคันยิ่งใหญ่ก็คือแห้วนะฮะทุกคนก็แนะนำว่าเวลาเราจะย่อยเนี่ย เราก็ย่อยทีเดียวหลายๆชิ้นละกันนะครับ อย่าย่อยแบบทีละหนึ่งสองอันสามชิ้นเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนะมาเราดูบวกห้าแล้วกันเนาะมาบวกห้าครับ ปุ๊บอ่า ครั้งยิ่งใหญ่เห็นไหมบวกห้าก็โอกาสเท่ากันเลย ก็คือใช้แค่บวกสองอ่ะ คุ้มที่สุดแล้วนะครับ อ่า เท่าที่ผมบวกอ่าเอาไปย่อยให้ทุกคนดูนะ คือ อ่า บวกห้าเนี่ย โอกาสที่เราจะได้อ่าหินปลุกพลังห้าดาวเนี่ย มีเยอะก็จริงนะครับ แต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เนาะ ก็ถ้าเอาความคุ้มจริงๆก็คือบวกแค่สองก็พอแล้วนะครับ ก็มาต่อมาครับ ผมได้บวกไว้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าเราเอา เอ่อ สำหรับที่มันเอ่อสำหรับ เอส อาร์ เนี่ยใช้แค่แปดเอ่อใช้ประมาณแปดเม็ดเนาะใช้แปดเม็ดก็จะลดลงจาก เอส เอส อาร์ เนี่ยลงสองเม็ดนะครับ ก็จะคุ้มกว่าหน่อยนึงนะฮะก็เราก็บวกแค่สองครับนี่บวกแค่สองนะ อันนี้คือแค่บวกแค่สองเองนะ โอเค บวกแค่สองนะครับ ทั้งหมดอ่าประมาณสิบสองชิ้นก็เก้าสิบหกพอดีนะครับ ก็เรามาดูกันว่าถ้าเราเอ่อทำการย่อยเนี่ย มันจะได้คืนมาเท่าไหร่เนาะ คือดูเราว่าเราจะได้คืนทุนหรือเปล่าเนาะ นี่กึ๊บ นี่ฮะขั้นสูงสุดครับผมก็ เมื่อกี้เนี่ยเก้าสิบหกใช่ไหมเราก็ได้หินคืนมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ในการตีบวกนะฮะแล้วก็ได้หินอันนี้ด้วย แต่ถ้า ต้องการหินปลุกพลังแบบเยอะๆจริงๆเนี่ยแนะนำให้บวกสามขึ้นไปนะครับ ถึงบวกสี่บวกห้านะฮะก็จริงส่วนมากเขาจะใช้เป็นบวกห้ากันนะครับ เป็น เอส เอส อาร์ มากกว่า ก็แนะนำให้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์เอ่อบวกห้านะครับ เพื่อที่จะหาหินปลุกพลังสีฟ้าอันนี้นะครับ เพราะหินปลุกพลังอันนี้มันค่อนข้างหายากมากเลยทีเดียวนะครับ มันไม่ได้หาง่ายๆเนาะ โอเคฮะผมเหลืออีกสี่ชิ้นเนาะ เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาไปตีบวกเหมือนกันนะครับ เอามาใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกระดับ R ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทริคนี้นะครับ ก็แต่ถ้าบวก R เนี่ยแนะนำให้เป็นบวกห้าไปเลยก็ ดีเหมือนกันเนาะ เพราะมันใช้หินปลุกพลังค่อนข้างน้อยนะครับ นะครับ ชึบ แอบอันนี้คือสำเร็จอะ fail นะได้คืนมาสามสิบสองเองอะมันเพิ่มมาตราจริงปะวะ เออ อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในการหาหินเสริมพลังเนาะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นปะทุกคนผมใช้แค่ตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบกว่านะครับ ถ้าใครสังเกตเห็นนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็นห้าร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ทริคนี้ได้นะครับสำหรับ หลายๆคนนะครับที่ขาดแคลนหินเสริมพลังแล้วก็หินปลุกพลังก็สามารถมาใช้ทริคนี้ในการหาหินปลุกพลังแล้วก็หินเสริมพลังได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมแยกชิ้นส่วนของไดอาน่าด้วยนะครับ เพิ่มอัตราเนาะก็ไปแยกชิ้นส่วนกันให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็เอาหินมาตีบวกนะครับ เพื่อที่จะไปเจอกับ final boss ในอาทิตย์หน้าและเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย สำหรับผมเนี่ยอาทิตย์นี้นะครับ ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะกับเกม เจ็ดบาปนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมว่า ถ้าให้ทำคลิปแนวไหนนะครับอีกนะครับ หรือใครต้องการถามอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยกับช่อง SunnyDay เองจ้ากับเกม เจ็ดบาปก็ขอลากันไปก่อนแล้วนะฮะ เจอกันใหม่พาหน้าครับผมนะครับ มีทริคอะไรเดี๋ยวจะมาบอกอีกนะครับ